ใครยังคาใจหมอปลายพูดถึงคดีแตงโมล่าสุดไว้แบบนี้ เมื่อไม่นานมานี้หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาเผยในรายการโต๊ะหนูแหม่มหลังตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมว่าจริงๆสำหรับเคสนี้ตัวเองจบไปนานแล้วมองว่าผลสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันถูกวางไว้อยู่แล้วคำตอบคือสิ่งที่เขาวางไว้เพียงแค่เคลียร์ใจให้จบแล้วเปลี่ยนประเด็นกันมากกว่าคนคาใจก็คาใจกันต่อไปบางทีความจริงบางเรื่องก็ไม่ควรพูดคนเฝ้ารออยากเห็น happy ending หมอปลายกล่าวว่ามันไม่มีหรอกค่ะพี่เขาเสียมันก็ไม่ happy อยู่แล้วเรื่องนี้ไม่มีทางจบด้วยอะไรที่ happy แน่นอนคนอยากเห็นคนผิดถูกลงโทษหมอปลายกล่าวว่าสังคมเปลี่ยนทุนนิยมวัตถุนิยมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยพูดมากไม่ได้อยากให้ทุกคนมองเคสนี้เป็นกรณีศึกษาหลักๆสำคัญเลยว่าพี่แตงโมเป็นคนมีชื่อเสียงยังโดนเหตุการณ์แบบนี้แล้วคนธรรมดาที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินจะทำยังไงในอนาคตให้ทุกคนเรียกร้องความถูกต้องขอให้เชื่อมั่นในความดีความซื่อตรงความยุติธรรมต้องดึงมันขึ้นมาเพื่อให้มันมีอยู่จริงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ